สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเจอผม วันนี้ผมมาดันแรงกันกับเพื่อนนะครับ ก็จะมีผม เพื่อนเบอร์ 2ที่ประเทศลาวครับผม ส่วนคนนี้เป็นเด็กใหม่ที่กำลังจะเข้าแคนนะครับ แต่เขาจะเข้าตอนบ่าย 3 ส่วนเบอร์ 1เป็นพี่ที่อยู่ ป.6 นะครับ ตาเมื่อกี้โคตรหัวร้อนอะ เดี๋ยวผมจะลงไปเลยสองคลิปวันนี้ แต่มีคลิปที่ผมหัวร้อนมากๆกับตาเมื่อกี้ ผมอัดไปแหละ ได้ 8 คิว ยิ่งกว่าโหมดเอาจริงอีกครับผม ตาเมื่อกี้ผมทะเลาะกับเพื่อน ตอนนี้ก็ไม่ได้ทะเลาะละ แต่ตอนนี้ก็เล่นปิดไมค์กัน ตอนนี้ก็ครบทีมหลักนะครับ ถ้าเกิดใครอยากเข้าก็เข้าแคนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างทีมที่สองขึ้นมาให้ครับ ก็จะมีสี่คนเนี่ยแหละ ผมจะเป็นคนชาร์จ ส่วนเพื่อนผมที่อยู่ประเทศลาวเบอร์ 2จะเป็นคนโคฟ แต่บางทีมันก็แม่งไม่ฟังผม มันเล่นใจร้อนแม่งชาร์จก่อนผม ส่วนเบอร์ 1จะเป็นคนชุบ ส่วนเบอร์ 4จะเป็นคนปาระเบิด ถ้าเกิดเขาเซตระเบิดลูกนึงแล้วเขาปาขึ้นไป แล้วมันโดนผมก็จะชาร์จเลย ประมาณนี้ แต่ตอนนี้แม่งกระตุก
โอ้ยเหี้ย แล้วมึงไปไหนอะ ใครมีสโคปกูขอหน่อยดิ